ส่วนของสายนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าต้องสามารถ เอาปลาใหญ่หรือว่าปลาที่แรงเยอะๆอยู่ได้ ผมเลือกใช้นี่ครับ สายวินเทอร์ครับ เป็น mono dynamic นะครับ ของบริษัทริกเกอร์พัทยาครับ ผมใช้ สิบห้า ปอนด์นะครับ มาครับ ตอนนี้ผมเตรียมเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเหยื่อสามชนิดเห็นไหมครับ มีเพรียงทรายครับ กุ้งครับ แล้วก็อาหารแมวครับผม เข้าไปแล้ว วัด อืม อืม มาครับ มาครับ วัด อืม โอ้ยคุณพล ดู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 นายแห้งนายแห้งนายแห้ง สายเอ็นโมโนครับ สวัสดีครับ สวัสดีห้าโมงเย็นคลองบ้านในไร่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตั้งใจมา หาปลาขี้ตังครับ โดยเหยื่อที่ใช้วันนี้ผมมีติดมาก็คือปลาทูแขกครับ เพรียงทรายครับ กุ้งครับ แล้วก็อาหารแมวครับ อาหารแมวอีกแล้วครับ ลองดูครับ สามเหยื่อ เอามาลองตกขี้ตังดูครับ แล้วก็ มีหลายท่านนะครับถามผมมาว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เป็นอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างแรกเลยครับคันนะครับคันคันนี้เป็นคันตันนะครับคันตันห้าฟุตนะครับที่ผมเลือกใช้ครับส่วนรอกตัวนี้เป็นอาบูกาเซียครับแล้วก็ส่วนของสายนี่สำคัญนะครับเพราะว่าต้องสามารถ เอาปลาใหญ่หรือว่าปลาที่แรงเยอะๆอยู่ได้ผมเลือกใช้นี่ครับ สายวินเทอร์ครับเป็น mono dynamic นะครับของบริษัทริกเกอร์พัทยาครับผมใช้สิบห้าปอนด์นะครับสายตัวนี้ม้วนหนึ่งยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับสิบห้าปอนด์รับน้ำหนักได้ หกจุดเก้า กิโลนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรนะครับนี่ครับ สายราคาไม่แพงนะครับตัวนี้เหนียวครับเป็นสายที่เหนียวมากที่ผมใช้อยู่ประจำเกือบทุกคลิปนะครับเป็น mono dynamic นะครับนี่ครับสายวินเทอร์ mono dynamic ของบริษัทริกเกอร์พัทยาครับนี่ครับเห็นไหมครับมาครับวันนี้ลองกันครับ เราได้นำอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ตกกันครับโดยใช้เหยื่อสามอย่างนะครับวันนี้ มาครับตอนนี้ผมเตรียมเหยื่อเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเหยื่อสามชนิดเห็นไหมครับมีเพรียงทรายครับกุ้งครับแล้วก็อาหารแมวครับผม มาดูกันครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้สลับไปมานะครับว่าเราจะได้ปลากับเหยื่ออะไรบ้างนะครับสามชนิดสามเหยื่อ นี่ <coughs> มาเดี๋ยวเลือกเป็นเพรียงทรายก่อนนะครับกูผลเอากุ้ง ว่าว่ากูผลเอากุ้งก่อนนี่ <laughs> พ่อมาเพรียงทรายเลยไม่เอายะลองนี่เดี๋ยวขอเป็นอาหารแมวก่อนนะครับ ยะลองวะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชนิดนะครับอันนี้อาหารแมวนะครับตกขี้ตังกันครับ มา ลองดูครับย้อน อาหารแมว นี่ครับอาหารแมวลงไปแล้วครับ อาหารแมวเราลงไปแล้วครับ อาหารแมวผ่านไปครับ คราวนี้เปลี่ยนเป็นเพรียงทรายครับลองดูอีกครับ เราจะเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อความบันเทิง อืม คราวนี้เป็นเพรียงทรายนะครับ เพรียงทรายลงไปแล้ว อืม ตรงนู้นมีแต่ปลาเล็ก ต่อได้ก็พลลองถึงตอนเลย ฟูกันนี่ ไปแล้วก็พลไปแล้วก็พลไปแล้วยู่แล้วยู่ไหมก็พล ที่ตังกันแล้วก็พลเนอะ ก็พลใช้เหยื่อกุ้งนะครับผมใช้เพรียงทรายครับมาดูกันครับ ปลาเล่นเหยื่อแล้วครับ เล่นเหยื่อแล้วครับ อืมตอดจกเช็คจกเช็คอยู่นั่นนะ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่านี่ตัวนั้นนั่นนั่นนะ ถ้าตัวใหญ่นี่มันกินแรงนะปลาครับปลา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  ปลา วัดอืม มาแล้วครับกับเหยื่อเพรียงทรายนะครับ สายโมโนแอทแทคเกอร์ครับขีดตังครับ เอาลุดแล้ว อืมสู้แนวฟูงปลาจริงหลุดไปแล้วครับผมกำลังไปเอาสวิงนะครับปลาจริง ฝูงหายไหมเนี่ย
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งทำไมจมไม่ยุ่ง
เออแล้วนี่ลุดได้ผือเอามันมีส่วนเสียด้วยแล้วก็พอเนอร์กันเยื่อถ้าเหนียวแรงกัน มันติดเยื่อหน้ากว่าเบ็ดเลย เวนเอ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่รู้ฝูงหายไหมครับไม่น่าหายนะครับ <laughs> ฝูงเพิ่งมาครับผมทำฝูงหายเปล่าเนี่ยบ้าจริง
เพิ่งมา
เอาใหม่ครับ
มันตดจม
อืมผมไปเอาสวิงไง
ไม่จมไม่ยุ่ง
อืม เอาใหม่ครับฝูงไม่น่าหายนะครับความไม่โชคร้ายขนาดนั้น ยังอยู่ครับยังอยู่กินอยู่กินอยู่กินอยู่โอ้โชคดีครับฝูงไม่หายครับนู่นยังกินอยู่ก็พอ อืมอืม ยู่จมแล้วยู่แล้วยู่แล้วปิดปิดแม่กิดก็พอปิดแม่กิดปิดแม่กิดปิดแม่กิดใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
สู้เลยก็อยู่มอง
มาคิดตังคิดตังคิดเอามองมองมอง เออ ก็มองครับใจสวยอืมเอาเอาเข้าเรือเลยเอาเข้าเรือเลยอืม ก็มองนะครับของก็พลนะครับ นึกว่าฝูงหายวะฝูงยังอยู่ครับฝูงยังอยู่
อู้ได้ตรงจัง
กินกุ้งใช่ไหม อืมกินกุ้งนะครับ อืม วัดไม่ยุ่งมันไหม
จมกี่เยอะยังไม่นะ
อืม
ยังไม่เป็น กินหม้อ
ปลาระแวงเยอะนะครับช่วงนี้ วัดไม่ทันนะครับกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมเห็นไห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 มนั่นนะวัดได้ไหมนี่ อืม เราให้กินไส้ตึงอย่างเดียวเนี่ยไส้ตึงคือปลาคาร์ฟอยู่ในป่าแล้ว โตตอนหลังวันนี้นะ อืม วัดไม่อยู่วันก็บนนะ
ลากเลย
อยู่แล้วก็บนอยู่แล้วป่าไรแล้ว กินตังไงก็บนนะ
โอ้ตัว
อ่ามาอีกแล้วครับของกุพลครับของเรายังไม่ได้ครับ <laughs> อืม
มันละ
ระวังค่า ระวังค่าปล่อยนะ อืม ไหนอ่ะ
โต
ไหนของเราอ่ะ <laughs> ระวังนะคุณพล กินฉลาดอย่างแรงเลย พาทุนวิ่งแล้วพาทุนวิ่ง วัดไม่ยุ่ง
จะยุ่ง
อะไรวะ
ไม่จมมามา
มันขาบแต่เยื่อนี่มันไม่ใช่ขาเบ็ดเทีย มันขาปีเยื่อ <laughs> มัน ฉลาดนัดนะ นั่นแล้วนั่นนะนั่นนะนั่นนะ นั่นนะ นั่นพาไปแล้วนั่น มันไม่ติดแล้ววันนี้พาไปแล้วนู้น วัดเนี่ยไม่อยู่นี่ปลาอะไรวะ <laughs> เออ อะไรวะตลก พายสุดท้ายเลยเดี๋ยวคอยวัด อืมนั่นกินอีกแล้วครับเห็นไหมครับ วัดไม่ติด อืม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  อืมกินกินกินวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไปแล้ววิ่งไปแล้วขาไปแล้ว พาไปแล้ว ยืด พาไปแล้ววัดอืม อืม
đúng rồi đúng rồi
มาครับ
đúng rồi
มาครับ
đúng rồi
หนังสือบอล
ừ mà nó ừ nó nó
อืมโอ้ย เรียบร้อยครับคิดตังหนังสือครับ
em
อืมว่าแล้วทำไมวัดยากกับสายเอ็นโมโนไดนามิกริกเกอร์นะครับสายวินเทอร์ครับคิดตังหนังสือสายสวยครับ ว่าแล้วผมวัดไม่ติดวัดไม่ติดโอ้ เดี๋ยวนะครับคิดตังหนังสือสายสวยครับเป็นปลาที่วัดยากนะครับเพราะว่าจะกินฉลาดมากครับผมส่งไส้แล้วตั้งแต่แล้วพอเนอะเดี๋ยว ว่ามันวัดไม่ติดนี่ กินเพรียงทรายนะครับ
แล้ว
อืม นี่ครับ
เมื่อกี้หัวโดน
ที่ตั้งหนังสือไซส์สวยครับกินเพรียงทรายนะครับ
เออ
นี่ครับกับสายเอ็นโมโนริกเกอร์นะครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ครับใหญ่เลยครับเกือบครึ่งกิโลได้ครับ อืม อืมพลอยู่ตอนผมกำลังเก็บปลาอยู่ครับ พล ไม่ใช่นะเองมาแล้วครับของคุณพลเป็นหน้าแห้งนะครับเปิดเปิดหน้าเหรอเปิดหน้าเหรอเปิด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 
ที่มาเตียว
เออเปิด
เตียวตกไป
เออหน้าแห้งมากแล้วครับ
อ่าลึกปวด
ต่อครับกับเหยื่อเพรียงทรายครับ มันรึงรังแล้ววันนี้
รังนะครับ
มันรึงรังแล้ว
เข้าเพลแล้วครับ
เอาแล้วลองใส่คันแล้วคุณพล รึงรังแล้วครับรึงรังแล้ว
ตาลึกไปยุดเลย
เออ ผมมาแล้วผมวัดไม่ติดวัดไม่ติดผมส่องไส้มันอยู่นี่
โอ้ มาร้อย
ปลาขี้ตังหนังสือเป็นปลาที่กินกินแล้ววัดยากนะครับ มาต่อครับ ก็กินแล้ววัดโคตรยะเลย อืมเงียบแล้ววะ ฟุ้งเหลือแล้วนี่ อืม จูนเปียมัดเออตาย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  อืม เอากินอีกแล้วเอ้ยก็บน เออมีน้ำด้วย บ้าจริง เฮ้ย ตอดตอดตอดอย่างยุ่นี่อย่างยุ่ ตรงเร็วพล ไม่ยุ่ เหยื่อกุ้งกับเหยื่อเพรียงทรายครับวันนี้กุ้งนำไปก่อนแล้วครับ ที่ตังนั่งซื้อแล้วนี่กิน มันวัดยานี่ วัดอืม เร็วคุณพล
มาเร็ว
ดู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 หน้าแห้งหน้าแห้งหน้าแห้งสายเอ็นโมโนครับ สิบห้าปอนด์นะครับ นั่นครับสิบห้าปอนด์ครับคุณพลคุณพล อืม คุณพลเรียบร้อยครับหน้าแห้งครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับเอ็นโมโนสิบห้าปอนด์ถือว่าเหนียวนะครับ ตัวที่สองของเราครับเป็นปลาขี้ตังหน้าแห้งนะครับ โอ้โหกลืน เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนนะครับนี่ครับให้ดูก่อนครับขี้ตังหน้าแห้งนะครับ กลับแล้วนะครับวันนี้ครับกับเหยื่อเพรียงทรายเรานะครับได้ผลนะครับปลาขี้ตังครับผมได้มาสองตัวครับเป็นหนังสือตัวหนึ่งกับหน้าแห้งตัวหนึ่งครับส่วนของพลใช้เหยื่อกุ้งนะครับพอผมวัดหลุดไปตัวหนึ่งด้วยครับเรียบร้อยครับวันนี้อย่างน้อยก็ได้รู้ครับเหยื่อเพรียงทรายตกได้หลายปลาอยู่นะครับ ใกล้มืดแล้วครับจริงๆอยากตกต่อแต่ไม่มีแสงแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ